บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์ในหัวข้อเรื่อง ต้อนรับคนแปลกหน้า และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม เอเฟซัสบทที่สอง ข้อสิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบสองนะครับ พระธรรมเอเฟซัสบทที่สอง ข้อสิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบสอง ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เหตุฉะนั้นท่านจงระลึกว่าเมื่อก่อนท่านเคยเป็นคนต่างชาติตามเนื้อหนัง และพวกที่รับพิธีเข้าสุนัตซึ่งกระทำแก่เนื้อหนังด้วยมือ เคยเรียกท่านว่าเป็นพวกที่มิได้เข้าสุนัต จงระลึกว่าครั้งนั้นท่านทั้งหลายเป็นคนอยู่นอกพระคริสต์ ขาดจากการเป็นพลเมืองอิสราเอล และไม่มีส่วนในบรรดาพันธสัญญาซึ่งทรงสัญญาไว้นั้น ไม่มีที่หวังและอยู่ในโลกปราศจากพระเจ้า แต่บัดนี้ในพระเยซูคริสต์ท่านทั้งหลายซึ่งเมื่อก่อนอยู่ไกล ได้เข้ามาใกล้โดยพระโลหิตของพระคริสต์เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นสันติสุขของเรา เป็นผู้ทรงกระทำให้ทั้งสองฝ่ายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และทรงรื้อกำแพงที่กั้นระหว่างสองฝ่ายลง คือการเป็นปฏิปักษ์กัน โดยในเนื้อหนังของพระองค์ ได้ทรงให้ธรรมบัญญัติอันประกอบด้วยบทบัญญัติและกฎหมายต่างๆนั้นเป็นโมฆะ เพื่อจะกระทำให้ทั้งสองฝ่ายเป็นคนใหม่คนเดียวในพระองค์ เช่นนั้นแหละ จึงทรงกระทำให้เกิดสันติสุข และเพื่อจะทรงกระทำให้ทั้งสองพวกคืนดีกับพระเจ้า เป็นกายเดียวโดยกางเขน ซึ่งเป็นการทำให้การเป็นปฏิปักษ์ต่อกันหมดสิ้นไป และพระองค์ได้เสด็จมาประกาศสันติสุขแก่ท่านที่อยู่ไกลและประกาศสันติสุขแก่คนที่อยู่ใกล้ เพราะว่าพระองค์ทรงทำให้เราทั้งสองพวกมีโอกาสเข้าเฝ้าพระบิดาโดยพระวิญญาณองค์เดียวกัน เหตุฉะนั้น ท่านจึงไม่ใช่คนต่างด้าวต่างแดนอีกต่อไป แต่ว่าเป็นพลเมืองเดียวกันกับธรรมิกชน และเป็นครอบครัวของพระเจ้า ท่านได้ถูกประดิษฐานขึ้น บนรากแห่งพวกอัครทูตและผู้เผยพระวจนะ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นศิลามุมเอก ในพระองค์นั้นทุกส่วนของโครงร่างต่อกันสนิท และเจริญขึ้นเป็นวิหารอันบริสุทธิ์ในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในพระองค์นั้น ท่านก็กำลังจะถูกก่อขึ้นให้เป็นที่สถิตของพระเจ้าในฝ่ายพระวิญญาณด้วย คุณผู้ฟังครับ การแบ่งแยกระหว่างชาวยิวกับคนที่ไม่ใช่ยิวมีความสำคัญอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เปาโลเขียนพระธรรมเอเฟซัสและแท้จริงแล้วในฐานะที่ชาวยิวเป็นประชากรที่พระเจ้าทรงเลือกพวกเขาจึงถือเป็นชนชาติพิเศษในแผนการของพระองค์ นะครับพระเมสสิยาเองก็ทรงเป็นชาวยิวเต็มตัว นะครับแต่ถ้าว่าความแตกต่างดังกล่าวทำให้เกิดความเกลียดชังอย่างมากระหว่างคนทั้งสองฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเข้าสุนัต เปาโลไม่ใส่ใจความคิดดังกล่าวเพราะเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับแผนการของพระเจ้าที่ว่า นี่คือคนต่างชาติได้เป็นผู้รับมรดกร่วมกัน โดยข่าวประเสริฐนั้น พระเจ้าทรงกระทำให้ทั้งสองฝ่ายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คนต่างชาติจึงไม่ใช่คนต่างด้าวต่างแดนอีกต่อไปแต่ว่าเป็นพลเมืองเดียวกันกับธรรมิกชน โดยพระโลหิตของพระคริสต์นะครับ คุณผู้ฟังครับในหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่าเรื่องเศร้าทุกอย่างนั้นไม่เป็นความจริงของแดเนียล นาเยรี ได้เล่าถึงการเดินทางอันน่าสะเทือนใจของเขากับแม่และน้องสาว จากการข่มเหงทารุณผ่านค่ายผู้ลี้ภัย จนกระทั่งปลอดภัยในสหรัฐอเมริกา นะครับสามีภรรยาสูงอายุคู่หนึ่งตกลงที่จะอุปการะพวกเขาแม้ทั้งคู่จะไม่รู้จักพวกเขาเลยก็ตาม และหลายปีต่อมาแดเนียลยังคงไม่อาจลืมได้เขาเขียนว่า คุณเชื่อหรือไม่ว่าพวกเขาทำอย่างนั้นโดยไม่เคยพบเราด้วยซ้ำไป และถ้าเรากลายเป็นผู้ร้าย พวกเขาก็จะได้รับความเสียหาย นั่นแทบจะเป็นความกล้าหาญความกรุณาและความบ้าบิ่นอย่างที่สุดเท่าที่ผมคิดว่าจะมีใครเป็นได้ คุณผู้ฟังครับ กระนั้นก็ตามพระเจ้าทรงปรารถนาให้เราห่วงใยผู้อื่นในระดับนั้น พระองค์ทรงตรัสกับคนอิสราเอลให้มีใจกรุณาต่อคนต่างด้าว นะครับ พระวจนะของพระเจ้าบันทึกว่า จงรักเขาเหมือนกับรักตัวเองเพราะว่าเจ้าเคยเป็นคนต่างด้าวในแผ่นดินอียิปต์ นะครับพระองค์ทรงเตือนคนต่างชาติที่เชื่อในพระเยซู ซึ่งก็คือพวกเราจำนวนมากว่าครั้งหนึ่งเราแยกจากพระคริสต์ และเป็นคนต่างด้าวอยู่นอกพันธสัญญาที่ทรงสัญญาไว้ไม่มีความหวังและอยู่ในโลกโดยปราศจากพระเจ้า นะครับพระองค์จึงทรงบัญชาเราทุกคนที่เคยเป็นคนต่างด้าวทั้งคนยิวและคนต่างชาติว่าอย่าละเลยที่จะต้อนรับแขกแปลกหน้า คุณผู้ฟังครับ เวลานี้แดเนียลเป็นผู้ใหญ่และมีครอบครัวของตัวเองแล้วเขาได้กล่าวยกย่องว่า จิมและจีนดอสันผู้เป็นคริสเตียนอย่างแท้จริงเพราะว่าพวกเขาได้ให้ครอบครัวผู้ลี้ภัยมาอาศัยอยู่ด้วย จนกว่าคนเหล่านั้นจะหาบ้านได้ คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าทรงต้อนรับคนแปลกหน้าและทรงปรารถนาให้เราต้อนรับพวกเขาด้วยเช่นเดียวกัน คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า ใครเป็นคนนอกในแวดวงของคุณ และคุณจะออกไปและต้อนรับพวกเขาเข้ามาในพื้นที่ของคุณอย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ได้ทรงโปรดสำแดงให้ข้าพระองค์ได้เห็นคนแปลกหน้าที่พระองค์ต้องการให้ข้าพระองค์รักดูแลและใส่ใจคนเหล่านั้นจึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานพันธกิจมานาประจำวัน ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทางมีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทาง มีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป